สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านอยู่ในป่าเห็ดกันอีกแล้ว ไปค่ะ คลิปนี้ตั้งใจมาเก็บอุ้ย เห็ดดำ Trattkantarell นะคะเราก็ยังอยู่ในป่ากับน้องนกเหมือนเดิมค่ะทุกคนไปลุ้นกันทุกคน นกไปถึงไหนแล้ว เจอกองเห็ดใหญ่ขนาดนี้จะเหลือไว้ให้เราไหมโอเคทุกคนมาเจอเห็ดอยู่จ้า กลุ่มใหญ่อยู่นะกลุ่มแรกของเราค่ะ เห็นรอยตัดขาเห็ดสะท้อเลยค่ะทุกคน เพจนี้ช่องนี้ ชอบเก็บเห็ดแล้วก็ให้ทุกคนได้ชมวิวด้วยนะคะ บางคนที่มาตำหนิ คือเขาอยากเห็นเห็ดอย่างเดียวเลยทุกคน แล้วก็เวลาเราถ่ายให้เห็นวิวอ่ะเขาก็จะบอกว่าตาลายนะคะทุกคนจ๋า แต่ว่าป่าสวีเดนมันสวยมากก็แต่ว่าคนชอบก็เยอะอยู่นะ ก็เรียกเอาว่าใครชอบเราก็ดูกันต่อไปนะคะแล้วก็ ขอทำในแบบที่ตัวเอง ถนัดแล้วก็อยากดูเพราะว่าเราก็เป็นคนที่ชอบนั่งดูคลิปตัวเองค่ะเวลาเหงาๆเศร้าๆนะทุกคนเปิดคลิปตัวเองมาดูแล้วก็กดอ่านคอมเมนต์ข้างล่างไปด้วยสนุกมาก ลองดูนะคะกลุ่มแรกของเราเนาะพร้อมกลับไปค่ะ ให้ชมวิวในป่า แล้วก็ดูไปพร้อมกัน ดิฉันจะมองเห็นเห็ด ร้อยเมตรอยู่นะทุกคน เสียงมันจะหายหายเพราะว่าเวลาถ่ายคลิปอะถือมือถือให้มันอยู่นิ่งๆแต่หน้าเรานะจ้าหันไปทางไหนเด้อ มองหาเห็ดนั่นแหละทุกคนดูป่านี้ มาทุกปีค่ะบางปีก็ได้เก็บบางปีก็ไม่ทันคนอื่นเพราะมันเป็นป่าที่สวยมากทุกคนโอเค เริ่มเห็นกลุ่มเห็ดบ้างแล้วนะคะ กลุ่มนี้ต้องเลือกเอาหน่อยนะคะทุกคน มีแบบได้ด้วยแก่ด้วย อยากได้สวยๆต้องเลือกเอาทีละดอกแบบนี้ เป็นสายพันธุ์ที่กลีบเขาบางๆขาผอมๆอะค่ะ จะพังง่ายมาก ตรงนี้ก็นู่นนะคะ เห็ดที่มองเห็นเหลืองๆ ไปค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมใกล้ๆนะคะ วันนี้เอามาสามตะกร้านะคะ สองตะกร้ากับหนึ่งถัง เอ่อ เป็นใบละห้ากิโลโดยประมาณค่ะ ส่วนตอนเย็นนะคะ นัดกับน้องนกแล้วว่าเราเข้าป่ากับนกคุ้มสวีเดนนะคะทุกคน น้องนกขับรถเข้าป่า ส่วนสามีวันจะพาไปขายค่ะทุกคนก็มาสองคนก็ อ่า ช่วยกัน ช่วยกันออกค่าน้ำมันหรือไม่ก็สลับกันขับรถแบบนี้แหละค่ะ ตอนเย็นทุกคนจะเห็นบรรยากาศขายเห็ดนะคะ แต่จะเป็นคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายนค่ะ ส่วนคลิปจะได้รับชมตอนไหนไปทำงานแล้วจะทยอยตัดต่อให้ชมนะคะ กลุ่มนี้เห็ดสวยมากค่ะ เป็นสีออกเหลืองๆ มันจะดูสะอาดมากเลยค่ะทุกคน ถังห้ากิโลแรกของเรานะคะ ก็ตั้งใจว่าเต็มหนึ่งถังเอาออกไปที่รถค่ะ แล้วก็เดี๋ยวดู เอ่อ วี่แววอีกทีนึงว่าเราจะเปลี่ยนป่าไหมนะคะ เพราะว่ามีร่องรอยคนเก็บไปก่อนแล้ว ก็จะเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ ทุกคนรอชมนะคะ นี่ อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ นี่ที่อยาก โอ๊ย ข้างล่าง ทุกคน อันนี้คือเห็ดมันปูนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว พาทุกคนไปชมก่อน คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าด ดีใจคนเดียวก่อนนะ หุย โอเค โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะ ตายายปิดป่ารอเราค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ดงเห็ดดำแม่ โอ้ย ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะเป็นยังไงนะ นี่ เห็ดดำเป็นดงค่ะ และที่สำคัญ มีเห็ดเหลืองมันปูให้เราเก็บด้วย เป็นดงจริงๆ ใหญ่จริงอะไรจริงทุกคน นี่ อุ้ยมีรอยคนเก็บไปก่อนเราแล้วค่ะ โชคดีมากเลยค่ะ อุ้ยตายายยังให้โชคอยู่ สวยมากแม่ ดูแต่ละกลุ่มค่ะทุกคน แม่ นี่อีกกลุ่มหนึ่งคือสงสัยอะค่ะทุกคน ว่า เขาจะมีพวกไหม แม่ โอ๊ย เสียงไม่ค่อยมี ทำไมเราไม่กรี๊ดดังล่ะ เราเป็นอะไรเนี่ย ช่วงท้ายฤดู จริงๆเราควรจะกรี๊ดดังมากเลยนะทุกคน โอ้ย สวยมาก ป๊าดเถอะ เดี๋ยวมาเก็บเด้อ เดินมาสำรวจแล้วก็ไม่เอาตะกร้าเห็ดมาด้วยค่ะ ป๊าด เป็นดงแบบนี้ พอใจยังแม่แม่ อยากให้เราเห็นเห็ดเยอะๆเหมือนคนอื่น พอใจยังคะ นี่ เยอะแบบนี้ ป๊าด เราสวยเป็นแบบ เป็นดอกไม้จริงๆค่ะ โอ้ยสวยมาก ป๊าดทุกคน เห็ดมันปูก็ ก็ยังรอเรานะคะ นี่เห็ดดำ เห็ดดำ เพียบเลย ไป ไปเริ่มเก็บทีละจุดกันค่ะ นี่นะคะ กลุ่มสวยๆทุกคน ป๊าด เต็ม เต็มหนึ่งถังแรกแน่ๆ อาจจะได้เปลี่ยนตะกร้าที่สองตรงนี้เลยนะคะ แถมแถมทุกคนกำลังจะเดินไปเอาตะกร้า ป๊าดเลยค่ะ สวยมาก เริ่มกันที่เห็ดมันปูเลยนะคะ ได้เห็ดมันปู อุ้ย ดอกใหญ่เกินน่ะ โอ้ อุ้ย แต่สวยนะ นี่ทุกคน ถ้าเขาไม่ซื้อเราไปกินก็ได้ค่ะ ดอกสวยแต่แบบดอกใหญ่มาก ถ้าได้เห็ดมันปูสักกิโลหนึ่งเนี่ยคือได้ค่าน้ำมันเลยค่ะ อัปเดตราคาช่วงท้ายฤดู สองร้อยโครเนอร์ทุกคนกิโลกรัมละเจ็ดร้อยบาท อันนี้เราเก็บไปก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีไซส์ด้วยค่ะ ถ้าใหญ่เกินไปเขาก็ไม่เอานะคะ เขาจะถือว่าเป็นดอกแก่ แต่ว่าถ้าขาสวย ด้านหลังสวย นี่คือเห็ดใหม่ค่ะทุกคน เพียงแต่เขาดอกใหญ่ อุ้ย จับมีดผิดด้าน เพิดเอาไปหมดแหละ เอาไปตากไว้ให้ป้าๆแม่ๆที่เมืองไทยได้ชิมบ้างก็ได้ค่ะ อืม เป็นคนไม่ชอบกินเห็ดมันปูนะคะทุกคนจ๋า แล้วเขาก็โรงงานรับซื้อด้วย เราก็เลยเน้นขายอย่างเดียวเลย แต่จริงๆแล้ว ไม่ชอบรสชาติของเขาค่ะ ชอบกินเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดฟาง เห็ดปลวก แล้วก็เห็ดดินสีต่างๆมากกว่านะคะ อืม สวยมาก ดอกใหม่นะคะ ไม่ได้ดอกเก่านะ แต่ว่าไซส์ใหญ่มาก เราก็ผ่าทำความสะอาดแบบเนี้ย จริงๆก็โอเคนะคะทุกคน นี่ อันนี้ยังไม่สะอาดตามเกรดโรงงานนะ แล้วก็ท้ายฤดูแบบนี้ต้องคัดเยอะเลยค่ะ มันก็ให้ตามความยาก เราไปขายเย็นนี้นะ เอาไปก่อนดูสภาพ แล้วก็คนซื้อว่าไงค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ ไม่ได้แล้วนะ กลุ่มนี้ได้กี่ดอก ดอกข้างบนเนี่ยได้แน่นอนเนี่ยนะคะ สวยนะคะทุกคน ดอกใหม่ด้วยนะ เพราะขาสวยมาก แต่ว่าโดนฝนอยู่กลางแบบที่ที่โดนน้ำฝนเต็มๆ อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เรามาดูเห็ดถัดกันต่อ ป๊าด เผลอๆจะเต็มสองตะกร้านะทุกคน ขาจะฉ่ำนี่ไม่ใช่เสียนะคะ ตรงนี้คือโดนน้ำฝนเยอะมาก ดอกสวยมากค่ะอืม ดอกสวยมาก อือหือ ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ขวางทางกล้อง เก็บเห็ดมันปูท้ายฤดู สวยนะคะเนี่ย ได้สักกิโลหนึ่งเนาะ จะดีใจมากเลยนะ สวยมาก ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ ที่ได้คือดอกที่เขาออกใหม่ เกิดใหม่ ดอกเกิดช้าแล้วเนี่ยคือหมดสภาพแล้วจ้า อืม ดอกใหม่สวยมากค่ะ มาค่ะ มาถึงกลุ่มใหญ่กันแล้วนะคะ ถอดตะกร้ารอเลยเนาะ นี่ <laughs> วันนี้เอาถังมา ถังที่มันหิ้วแล้วมันจะเจ็บมากนะคะ แต่ว่าเย็นนี้จะไปขายเลย ไม่เก็บใส่ถุงค่ะ เก็บใส่ตะกร้าหรือถังเห็ดก็จะได้สวยๆ ไปลุยกันเลยกับเห็ดกลุ่มนี้ทุกคน สุดยอดมากแม่ แกงเห็ดขาสั้นนะคะทุกคนอย่าเสียดายนะ มันเก็บได้เท่านี้จริงๆค่ะ เราเก็บเร็วเนาะ ดึงทีละดอกก็จะเสียเวลาหน่อยค่ะ ตรงไหนดึงได้ก็จะดึงนะคะ ตรงไหนรวบตัดได้ก็รวบตัดไปเร็วๆก่อนค่ะทุกคน แต่ละจุดจุกๆสวยๆ อื้อหือ ไม่เห็นเห็ดเนาะ อยากให้ทุกคนเห็นถังเห็ดด้วย สวยค่ะ เฮ้ย เก็บไปฟินไป ไม่ค่อยได้มองหน้ากล้องเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าคนดูจะเห็นยังไง รอดูพร้อมกันเลยทุกคน คลิปออกอากาศเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย นั่นแหละ ใครแบบสะดวกมาดูพร้อมกันคุยกันเหมือนดูหนังในโรงภาพยนตร์ก็เข้ามาชมกันนะคะ เที่ยงตรงนะคะทุกคนจ๋า เนี่ยวันก็จะได้ดูพร้อมทุกคนแหละ เพราะว่าตอนตัวเองเก็บไม่เห็นหน้ากล้องเลยค่ะ ถ้าเห็นความผิดพลาดอะไรยังไงก็ไปเห็นพร้อมทุกคนแหละ แล้วค่อยมาปรับปรุงในคลิปหน้านะคะ ทุกคนเต็มถังแล้วจริงๆ คลิปนี้วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชม จบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ไปต่อคลิปหน้าพรุ่งนี้เที่ยงตรง ใครอยากชมสดๆ มาชมพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไป ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากติดตามทั้งสองช่องทาง YouTube Facebook สวัสดีค่ะ